สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับ คนริมโขง Channel นะครับ พาพี่น้องเฮานะครับ มาเบิ่งต้นประดู่นะครับผม ประดู่ใหญ่ ก็บ่ถือว่าใหญ่มากมายนะครับผม นะ ก็สามคนโอบมั้งนี่ครับ เนี่ย จากแนวขวางนะครับผม ใหญ่ครับ โอ้ โอ้ นะครับ เป็นประดู่นานะครับ ใหญ่เลยครับ แต่สะออนนะครับ <laughs> แล้วก็มีอีกหลายต้นนะครับผม มีอีกหลายต้นอยู่นะครับ แต่มื้อนี้แอดมินจะถ่ายแต่ต้นนี้แหละครับ ให้เบิ่งนะครับ ประดู่ใหญ่ ประดู่ยักษ์นะครับผม ประดู่นาเฮานี่แหละครับผม พี่น้อง แต่สะออนเพิ่นใหญ่ งาม โอ้ เบิ่งเทิงๆ โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลย เทิงๆ ใหญ่ครับ อันนี้ก็อีกต้นต่างหากนะครับผม นะ มีอีกหลายต้นนะครับ แต่ต้นนี้ใหญ่ แล้วก็ต้นทางในสุดนะครับ ต้นทางในนี่ครับ นี่ผู้นั้นก็ใหญ่คือกันนะครับ อันนั้นน่าจะสี่คนโอบต้นนั้นนะครับผม นี่นะครับ มีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อยู่ในนานะครับผม อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ มื้อนี้เอามาโชว์กันมื้อนี้ อุ้ย ต้นนี้มันคักหลายนะ ต้นบ่ได้ตรงนะครับ แต่งามครับผม เป็นธรรมชาตินะครับผม เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ